ชาวคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ร่วมใจสวมหน้ากากอนามัย 100% ปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยจัดสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรม ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ Boon News วันนี้วันศุกร์ที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าว Boon News ทางช่อง GBN รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือจะติดตามรับชมทางเว็บไซต์ gbnus.com หรือทาง Facebook Boon News TV ค่ะวันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์นำข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ คุณผู้ชมคะขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบต่อทุกฝ่ายค่ะ ทางด้านร่างกายนั้นเราทุกคนก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของคณะแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะ ส่วนทางด้านจิตใจการสวดมนต์ก็ถือเป็นการเติมพลังใจให้เข้มแข็งและมีสติในการที่จะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้อย่างราบรื่นค่ะ วันนี้ Boon News จึงมีวิธีปฏิบัติขณะสวดมนต์มาให้ทุกท่านได้รับทราบ เพื่อที่จะปฏิบัติได้อย่างถูกต้องค่ะ สำหรับวิธีสวดมนต์ที่ดีที่สุดคือต้องสวดด้วยจิตใจที่จดจ่อกับบทสวดมนต์ระลึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ด้วยใจที่นอบน้อม อ่อนน้อมศรัทธาและเชื่อมั่นในคุณธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำรวมกายวาจาและจิตใจ ประดุจนั่งอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และควรสวดออกเสียงเพื่อทำกรรมทั้งสามให้สมบูรณ์ คือมโนกรรม กายกรรม และวจีกรรม ผลของกุศลจึงเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ สำหรับเรื่องของภาษาในบทสวดมนต์นั้นจะใช้ภาษาอะไรก็ได้ แต่ต้องไม่ผิดเพี้ยนไปจากต้นฉบับ ยิ่งรู้ความหมายของบทสวดมนต์แล้วยิ่งดี เพราะเท่ากับเป็นการเจริญปัญญาให้ถูกตรงได้ในอีกทางหนึ่งด้วย หากบุญเก่าส่งผลถึงพร้อมก็จะสามารถทำให้บรรลุธรรมในขณะที่กำลังสวดมนต์ดังเคยมีปรากฏแล้วในอดีต จึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนผู้มีบุญทุกท่านร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่บ้าน เพื่อบูชาพระรัตนตรัยให้ครบ 2,288,888,888 จบ ในวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2563
จากที่เรานั่งสมาธินะคะ มันก็จะทำให้เราจดจ่ออยู่ที่ตัวเองอะค่ะ ไม่ได้แบบไปหมกมุ่นกับข่าวจนเกินไปเสพข่าวจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วการสวดมนต์ก็จะทำให้เราจดจ่อกับบทสวดมนต์ก็จะทำให้เราไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้าง เหมือนสนใจแค่ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ พอมาเวียนพระทักษิณใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เราก็อยู่กับตัวเองอีกเหมือนกัน เพราะว่าเราเดินไปทุกก้าวเราก็ต้องมีสติในการเวียนประทักษิณใช่ไหมคะ แล้วก็มีเสียงสวดธรรมจักรด้วย เราก็อาจจะสวดธรรมจักรไปด้วย เวียนประทักษิณไปด้วย
ตอนนี้นะคะขอให้เรานะคะมีสติให้มากที่สุดเลยล่ะค่ะ เพราะด้วยสภาวะแบบนี้นะคะ การที่เราสวดมนต์นั่งสมาธิจะทำให้เรามีสตินะคะ แล้วก็พร้อมที่จะรับมือในภาวะต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอให้เรามีสติให้มั่น แล้วก็อยู่ที่ศูนย์กลางกายนะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะจะช่วยให้เรา ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ
การที่เรามาสวดมนต์เป็นประจำเนี่ย ก็เราก็เชื่อฟังคำสั่งสอนครูบาอาจารย์เราครับ ครูบาอาจารย์เราสั่งสอนให้มีการนั่งสมาธิสวดมนต์รักษาศีลนะฮะ ผมว่าประเทศชาติเรา จะเจริญแล้วก็ วิบัติภัยมันก็จะหายไปนะครับเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นด้วยครับผมขอให้สามัคคีกันไว้ดีที่สุดครับประเทศเราจะเจริญรุ่งเรืองครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะการสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนั้นส่งผลดีต่อตนเองและก็บุคคลรอบข้างนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้นะคะสิ่งที่จะช่วยระงับความวิตกกังวลได้อีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการที่เราได้พร้อมใจกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมพร้อมทั้งหมั่นตรึกระลึกนึกถึงพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารเพื่อที่จะรักษาจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ผ่องใสได้อย่างต่อเนื่องค่ะวันนี้ Boon News ได้มีตัวอย่างของเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายคนหนึ่งค่ะที่ได้ปฏิบัติตามหลักวิชานี้อย่างสม่ำเสมอเราไปติดตามเรื่องราวดีๆในข้อคิดโควิด -19 ค่ะ
สถานการณ์ข้างนอกค่ะจะร้อนขนาดไหนค่ะแต่ก็ให้เราทำเหมือนเป็นจุดเย็นนะคะกลางเตาหลอมค่ะก็คือว่าให้เราพยายามนั่งสมาธิแล้วก็รักษาความบริสุทธิ์ของใจให้ได้มากขึ้นทุกวันนะคะเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ
คือจะขับไล่ความคิดที่ไม่ดีออกไปจากหัวสมองหมดเลย แล้วเราก็จะรู้สึกอบอุ่นอบอุ่นใจอย่างมากที่เรามีพระผู้ปราบมารนะคะคอยคุ้มครองและดูแลเรา สวัสดีค่ะ ชื่อสุกัญญาปานพลอยนะคะ ก็เป็นหัวหน้ากองนครหลวง 14 นะคะ ช่วงนี้ค่ะก็ปกติตัวเองนะคะก็จะนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่เนื่องจากช่วงนี้นะคะก็มีสถานการณ์โควิด -19 เข้ามานะคะก็ช่วงนี้ก็จะนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่2เวลาค่ะก็คือหลับตาแล้วก็ลืมตานะคะแล้วก็จะเปิดไฟล์เสียงนำนั่งสมาธิของพระเดชพระคุณหลวงปู่ค่ะเวลาเราเปิดไฟล์เสียงเนี่ยเราจะเหมือนกับเราย้อนไปในยุคที่พระเดชพระคุณหลวงปู่อยู่ค่ะก็จะรู้สึกอบอุ่นใจมากเลยค่ะเพราะว่าเหมือนกับท่านน่ะอยู่ใกล้ๆกับเราเลยท่านไม่ได้ไปไหนนะคะท่านอยู่กับเราใกล้ๆแล้วท่านก็จะช่วยคุ้มครองเรา
สวัสดีค่ะ ชื่อพัสมนแก้วสุขสมบัติค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะก็เป็นวิกฤตการณ์นะคะ ก็โรคโควิดใช่ไหมคะระบาดค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาทำตามหลักวิชานะคะที่เราได้เรียนรู้กันมาค่ะ โดยการมาทำใจหยุดใจนิ่งนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ โดยที่เรานะคะจะทำใจใสๆด้วยการนั่งสมาธิตามหลักวิชาก็คือนั่งสมาธิวันละ2ชั่วโมงใช่ไหมคะค่ะ ให้เราแม้ว่าสถานการณ์ข้างนอกค่ะ จะร้อนขนาดไหนค่ะ แต่ก็ให้เราทำเหมือนเป็นจุดเย็นนะคะ กลางเตาหลอมค่ะ ก็คือว่าให้เราพยายามนั่งสมาธิแล้วก็รักษาความบริสุทธิ์ของใจให้ได้มากขึ้นทุกวันนะคะ เราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ
ส่วนการเสพสื่อนะคะก็คือจะดูแต่พอประมาณเพื่อที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นที่หมอแนะนำมาปกป้องรักษาตัวเราเองในทางหยาบจะเสพสื่อไม่เกินวันละ15 นาทีอะค่ะ ก็ตามที่คุณหมอได้แนะนำนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเอาใจผูกพันกับพระเดชพระคุณหลวงปู่
ก็จะนึกถึงหลวงปู่นะคะ ทั้งนั่งนอนยืนเดินนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็นึกถึงท่านนะคะ ด้วยใจที่ใสๆสบายๆนะคะ ยิ่งเป็นช่วงนี้ค่ะ ยิ่งเกิดวิกฤตช่วงนี้นะคะ ก็ทำให้เราอะค่ะ ได้กลับมาทบทวนตัวเอง แล้วก็เอาท่านนะคะ มหาปูชนียาจารย์ หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายนะคะ เอาท่านไว้เป็นที่พึ่งน้อมนึกถึงท่านไว้ตลอดให้คุมตัวเราอยู่ตลอดนะคะ เชื่อเลยว่าวิกฤตนี้นะคะ เราก็จะผ่านไปด้วยใจใสๆค่ะ
ท่านอยู่กับเราใกล้ๆท่านคุ้มครองคอยดูแลลูกหลานเพียงแต่พวกเราให้เอาใจวางไว้กับท่านนะคะสถานีพลังงานแห่งความสุขและความบริสุทธิ์จะได้ส่งมาถึงเราได้
ร่างกายของเรานะคะ เราก็ต้องดูแลแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขอนามัยที่ถูกต้องนะคะ เราก็ต้องใส่ใจดูแลนะคะ จิตใจของเราค่ะ ก็ต้องได้รับการดูแลเช่นกันค่ะ ก็หันมาทำความสะอาดใจนะคะ ด้วยการนั่งสมาธิการใจใสๆด้วยกันนะคะ
ทุกวันนี้จะต้องนั่งสมาธิวันละ2 ชั่วโมงนะคะแล้วก็พยายามมาสวดธรรมจักรแล้วก็เวียนประทักษิณนะคะตามสูตรที่ ท่านมหาปูชนียาจารย์ได้มอบให้กับพวกเรานะคะคือถ้าพวกเราร่วมมือกับท่านนะคะท่านมหาปูชนียาจารย์เราจะฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 ไปอย่างสบายๆแล้วก็จะมีสิ่งดีงามเกิดขึ้นหลังจากที่เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ค่ะ
ชาวคลอง3อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีร่วมใจสวมหน้ากากอนามัย 100% ปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษดร.วิรศักดิ์ ฮาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลอง3อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนำทีมคณะผู้บริหารพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลคลอง3และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครลงพื้นที่รณรงค์ให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยนำหน้ากากอนามัยที่อาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลคลอง3ได้ร่วมกันจัดทำกว่า 10,000 ชิ้นมาแจกให้พ่อค้าแม่ค้าและประชาชนรวมทั้งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างในเขตตำบลคลอง3พร้อมทั้งขอความร่วมมือประชาชนให้สวมหน้ากากอนามัย 100% ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลอง3และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครจะดำเนินการแจกจ่ายให้ทั่วถึงต่อไปค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยได้จัดสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมค่ะณศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยจังหวัดเลยได้จัดสวดมนต์และปฏิบัติธรรมโดยพระอาจารย์ได้นำพระภิกษุสามเณรสวดมนต์ทำวัดเย็นและสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรเพื่อเป็นบุญกุศลและเป็นสิริมงคลยังความสงบสุขร่มเย็นให้เกิดขึ้นนอกจากนี้ทุกท่านยังได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสบริสุทธิ์สำหรับบทสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรเป็นบทสวดมนต์ที่มีความสำคัญและเป็นบทสวดมนต์บทแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์โดยพระอัญญาโกณฑัญญะได้เป็นผู้บรรลุธรรมเป็นรูปแรกของพระพุทธศาสนาและทุกครั้งเมื่อสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรแล้วบุญก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราเพราะใจถูกกลั่นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์วิบากกรรมที่ติดมาข้ามภพข้ามชาติจะถูกกลั่นแก้จิตใจที่ขุ่นมัวก็จะใสสว่างตามไปด้วยค่ะ ศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยาได้จัดโครงการอบรมอุบาสกน้อยค่ะ ศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยาได้เห็นถึงความตั้งใจของเด็กๆที่แม้จะไม่ได้บวชในภาคฤดูร้อนเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แต่น้องๆก็อยากจะอยู่ช่วยงานที่ศูนย์อบรมในช่วงปิดภาคเรียนดังนั้นทางศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยาจึงได้จัดโครงการอบรมอุบาสกน้อยเพื่อถ่ายทอดวัฒนธรรมชาวพุทธตามแบบคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงรวมถึงอบรมธรรมะความดีสากล 5 ประการและสอนภาษาอังกฤษเบื้องต้นแก่น้องๆและอดีตสามเณรที่เคยบวชรุ่นแรกที่ศูนย์อบรมโดยเมื่อวันพุธที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาได้มีพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ณอาคารสำเร็จศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา หลังจากนี้น้องๆก็จะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง เพื่อเป็นเด็กเก่งและดีต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ Boon News ก็มีสถิติ 10 อันดับของการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทั้งในระดับประเทศและในเขตกรุงเทพปริมณฑลเราไปติดตามกันนะคะว่ามีจังหวัดใดแล้วก็นครหลวงใดบ้างค่ะ ที่ติดอันดับท็อป 10 ในวันนี้ค่ะ สำหรับ 10 อันดับในประเทศอันดับที่ 1 จังหวัดสระบุรี อันดับที่ 2 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 3 จังหวัดเลย อันดับที่ 4 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 5 จังหวัดนครราชสีมา อันดับที่ 6 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 7 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ 8 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 9 จังหวัดสิงห์บุรี และอันดับที่ 10 จังหวัดร้อยเอ็ด ส่วน 10 อันดับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ อันดับ 1 นครหลวง 14 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 5 อันดับ 4 นครหลวง 6 อันดับ 5 นครหลวง 13 อันดับ 6 แก้วภูทร 3 อันดับ 7 นครหลวง 16 อันดับ 8 แก้วภูทร 8 อันดับ 9 นครหลวง 9 และอันดับ 10 นครหลวง 7 วันนี้คุณรณกรเอี่ยมกำชัยได้รวบรวมภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมในช่วง World News ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชม World News นะครับกับผมรณกร อิมกำชัยและทีมข่าวครับในวันนี้เช่นเคยครับ World News มีข่าวสารงานบุญในพระพุทธศาสนาของวัดไทยในต่างแดนนะครับมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญเช่นเคยครับโดยเราจะไปกันที่วัดแรกนะครับเป็นกิจกรรมงานบุญของวัดภาวนาโตรอนโตประเทศแคนาดาครับที่ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์เติมบุญให้ชีวิตมีความสุขครับ สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์ทำวัดเช้าและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรปวินาชูศักดิ์และกัลยาณมิตรศศิชาสิริพันธ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้คณะท่านประธานและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถาพร้อมทั้งได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่าเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีซึ่งตลอดบรรยากาศงานบุญนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความปลื้มปีติใจของสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมสั่งสมบุญในครั้งนี้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวสารงานบุญนะครับของวัดไทยในต่างแดนที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆวัดเลยนะครับและช่วงนี้สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นะครับที่เกิดขึ้นอย่าลืมรักษาสุขภาพกายด้วยการดูแลรักษาตนเองนะครับให้สุขอนามัยและดูแลสุขภาพใจด้วยการระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยด้วยการสวดมนต์และนั่งสมาธิครับในช่วงนี้เวอร์นิวส์ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนาที่ Boon News นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าว Boon News ทั้งการรับชมสดและรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ทางเว็บไซต์ gbnus.com หรือทาง Facebook Boon News TV ค่ะ ส่วนการส่งข่าวเพื่อนำเสนอทาง Boon News ติดต่อกับเราที่อีเมล tvdmcnews@gmail.com วันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าว Boon News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ